สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราก็มีไอเทมเด็ดที่ทุกคนห้ามพลาดจากมูจิมาฝากกันเลยค่ะ หลายๆคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะว่าสไตล์ของมูจิก็คือความเรียบง่าย ความเข้าถึงธรรมชาติ แล้วก็ความมินิมอลนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างในมูจิเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราชอบมากๆด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันทีละไอเทมกันเลยว่าไอเทมไหนที่ห้ามพลาดบ้าง และอย่างแรกที่จะหยิบมาแนะนำเลยก็คือนี่เลยค่ะ ผ้าเช็ดตัวจากมูจินั่นเองนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นผ้าที่เป็นแบบผ้าเช็ดตัวธรรมดาธรรมดาเลยแหละ แต่ว่ามีความนุ่ม แต่ว่าไม่ได้นุ่มมากมายอะไรนะ แต่ว่ามันก็สบายผิวมากๆนะคะ เป็นผ้าที่ ดูดซับน้ำได้ดีมากๆเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองมากๆเลยจริงๆค่ะ อันเนี้ยเราก็คิดว่าเราจะซื้อซ้ำอีก สักชิ้นหนึ่งนะทุกคนมันดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ match กับสไตล์ห้องของเราเนาะมีความแบบเรียบง่ายมินิมอลนะคะ ก็เป็นอะไรที่แนะนำมาก ราคาก็ไม่แพงด้วยนะอยู่ที่ 290 บาทเท่านั้นเอง ลองไปดูนะคะ เขามีหลายสีให้เลือกนะทุกคนลองไปดู แล้วก็ผ้าเช็ดตัวของเขาก็มีหลายแบบให้เราเลือกเลยค่ะ ไปที่ผ้าเช็ดตัวกันแล้วก็มาในหมวดของการอาบน้ำกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปก็คือนี่เลยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นใยสังเคราะห์สำหรับใช้ในการสครับผิวนะ เขาจะมีความพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆที่เราเคยใช้มาก็คือมีความแน่นของตัวใยฟองน้ำนะคะ แล้วก็มีความนุ่มละมุนผิวมากๆนะทุกคน อันนี้ก็ ราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคาแค่ 59 บาทเท่านั้นเอง ลองไปดูนะ เขามีไซส์เล็กๆด้วย ซึ่งนั้นก็ประมาณ 29 บาท ก็ลองเลือกดูนะคะ ทุกคนมันแบบสบายผิวแล้วก็ให้ฟองเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบตีฟองสบู่หรือว่าฟองครีมอาบน้ำเนี่ยแนะนำเลยค่ะ เจ้าชิ้นนี้ไม่แพงเลย และอีกไอเทมที่เป็นเหมือนของเล่นใหม่ของเรานั่นก็คือเจ้า brush อันนี้นี่เองนะคะ ซึ่งเป็น brush เอาไว้ใช้สำหรับในการสครับหนังศีรษะเวลาที่เราสระผมเนาะสำหรับสาวๆที่เล็บยาวเนี่ยเราคิดว่าเหมาะมากเลยนะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไว้เล็บยาวนะคะ แล้วก็การใช้เล็บในการเกาหนังศีรษะมันก็ทำให้ หนังศีรษะเนี่ยมันถลอกได้ง่ายเนาะการมีบรัชที่เป็นลักษณะที่เป็นซิลิโคนแบบเนี้ยก็ช่วยทำให้ถนอมหนังศีรษะแล้วก็ถนอมเส้นผมของเราด้วยนะ ซึ่งมันก็ใช้งานได้ดีจริงๆนะคะ เราใช้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเส้นผมมันขาดหลุดร่วงน้อยลงมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ทุกคนนี้คือใช้ต่อเนื่อง มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็รู้สึกว่าเส้นผมอ่ะมันไม่ขาดมันไม่เปราะขาดง่ายเหมือนกับการที่เราใช้เล็บเกา ให้ความรู้สึกสะอาดแล้วก็เหมือนได้นวดหนังศีรษะไปด้วยก็แนะนำเลยนะคะ น้องคนนี้เขาก็จะมีรูระบายน้ำเล็กๆเนาะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขัง แล้วก็วัสดุเขาเนี่ยน้ำหนักเบาจับได้แบบถนัดมือ ราคาแค่ 255 บาทเท่านั้นเองอยากให้ลองนะคะ และไอเทมต่อไปก็คือที่ดัดขนตานั่นเองนะ อันนี้เราใช้มาเป็นปีๆแล้วนะทุกคน ซึ่งก็ใช้ดีมาก แล้วก็ใช้น้องคนนี้แค่ชิ้นเดียวในการดัดขนตาก็ทำให้ขนตาเนี่ยงอนเด้งขึ้นนะทุกคน เทคนิคในการดัดขนตาก็คือขนตาเราจะเป็นแบบเส้นใช่ไหมคะ เราก็จะดัด 3 ช็อตเนาะตรงโคนขนตาตรงกลางแล้วก็ส่วนปลายก็จะทำให้ขนตาของเรามีความงอนมากขึ้น แล้วก็ตัววัสดุที่เขาใช้เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวพังนะ แล้วเขาก็จะมีอะไหล่ตรงแป้นตรงนี้มาให้เราด้วยนะทุกคน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราทำอะไหล่ตัวนั้นหายไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลย ก็ยังใช้งานได้ดีนะ ใช้ได้เกือบ2 ปีแล้วแหละ ทนทานมากนะคะ ราคาก็ไม่แรงค่ะ ราคาแค่ 195 บาทเท่านั้นเองต่อไปก็มาในหมวดของเครื่องเขียนกันบ้างนะคะ ซึ่งเราก็มีอยู่ 2 ไอเทมด้วยกันเนาะ อันแรกก็คือสมุดนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งสมุดของเขาเนี่ยก็มีหลายสีให้เราได้เลือกนะ ก็จะเป็นสีที่คุมโทนดูสบายๆ ดูธรรมชาติธรรมชาติ อย่างเล่มใหญ่แบบนี้ค่ะ เขาจะมีตารางข้างในนะ ก็เหมาะกับใครที่ต้องการความเป๊ะของเส้นลายมือของการวาดอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่เราชอบมากนี่ก็เอามาทำเป็นสมุดโน้ตได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเส้นตาราง แล้วก็จะมีเป็นแบบลายจุดเล็กๆเล็กๆทำให้เราแบบกะในการที่จะเขียนได้ง่ายมากขึ้นด้วย เล่มนี้ราคาจะแรงนิดหน่อยนะคะ ก็คือ 235 บาท แต่ว่าทั้ง2เล่มนี้เราซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้งานจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่เรามี iPad เนาะ เราก็ใช้ iPad ในการจดงานต่างๆตลอดเลย เล่มนี้ก็เลย 2 เล่มนี้ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะคะ สำหรับใครที่ยังชอบจดลงสมุดอยู่เราคิดว่าเนื้อกระดาษเขาคือแบบดีมาก อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแล้วก็เราจะรู้สึกแฮปปี้เวลาที่เราได้จดลงไปนะ คือเนื้อกระดาษเขาดีมากจริงค่ะ แล้วก็ตัวสีกระดาษนะคะ ไม่ได้ขาวจนเกินไป มันจะเป็นโทนที่แบบถนอมสายตาให้เราได้ดีมากๆด้วย อีกชิ้นหนึ่งที่ลองใช้แล้วชอบมากก็คือปากกานั่นเอง นี่เขาจะเป็นปากกาหมึกของมูจิอันโด่งดังของเขาเลยนะคะทุกคน ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยสำหรับใครที่ชอบจดขีดขีดเขียนเขียนหรือว่าจะเซ็นอะไรก็ตามแล้วเจอว่าปากกามันไม่ค่อยติดอ่ะ มันไม่เป็นลายเส้นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้ตัวหนังสือของเราดูไม่สวยเนาะ ดูไม่ professional เท่าไหร่ อันเนี้ยดีมากๆเลยทุกคน ราคาแค่ 29 บาทเท่านั้นด้วยนะคะ ซึ่งแบบ ซื้อเถอะคุ้มมากจริงๆ เขามีหลายสีให้เราเลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำหรือว่าสีน้ำเงินลองไปเลือกใช้กันดูค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบหลากสีก็มีเหมือนกันนะ และไอเทมที่คนที่ใส่แว่นต้องมีเลยนะคะ ก็คือ2ไอเทมนี้เลยนะคะทุกคน อันแรกก็จะเป็นกล่องใส่แว่น ซึ่งมันเป็นกล่องพลาสติกที่เราเล็งมานานแล้วแหละ ซึ่งเรามองว่าน้องคนนี้ไม่ได้เอามาใส่แค่แว่นได้แค่อย่างเดียวนะคะทุกคน แต่ว่ายังเอามาใส่พวก เครื่องเขียนต่างๆได้ด้วยเนาะ แล้วก็ขนาดของเขาจะมี2ขนาดด้วยกัน จะเป็นไซส์ที่ใหญ่แล้วก็มีความกว้างมาหน่อย แต่ว่าอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์ที่ขนาดกระทัดรัดพอดีนะคะ เราก็เลือกไซส์นี้มาเพราะว่ามันก็พอดีกับแว่นสายตาของเรา กล่องของเขามีความทนทานมาก อันนี้เราก็ได้ทำรีวิวใน Facebook แล้วก็ใน IG แล้วทุกคนลองไปดูภาพชัดๆในนั้นได้เลยนะคะ ซึ่ง ฝาปิดของเขาเนี่ยมีความแน่นมากเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวแว่นของเรานะคะ แว่นของเราก็จะหุ้มด้วยกระดาษเช็ดแว่นของมูจิ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน คือแว่นเนี่ยใส่ได้แบบพอดีเป๊ะนะคะ แล้วก็ตัวล็อกของเขาคือแบบ สนิทมากจริงอะ อยากให้ทุกคนลองมาก เห็นไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบแว่นจะหล่นเลย เพราะว่าแน่นจริงๆ แล้วก็มีความมินิมอลเก๋ๆ วางไว้ตรงไหนก็ดูดีดูเรียบง่ายตามสไตล์ของมูจิเลยนะคะทุกคน ไหนๆเมื่อกี้ก็เห็นกระดาษเช็ดแว่นของมูจิแล้วนะคะ ก็หยิบมาให้ดูเลยละกันเนาะ นี่ก็คือกระดาษเช็ดแว่นของมูจิ ซึ่งเราก็ตุนไว้เยอะมาก แล้วก็ซื้อให้แฟนซื้อให้คนอื่นด้วยนะคะ มันใช้ดีจริงๆทุกคน ซื้อเป็นของขวัญก็ยังไม่น่าเกลียดนะ ก็คือแบบซื้อรวมกับสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เขาได้ใช้งานจริงๆ ก็เป็นของขวัญที่ดูดีดูมินิมอลใช้งานได้จริงๆนะคะ ก็เป็นกระดาษเช็ดแว่นที่เราชอบมากๆ แล้วก็ตั้งแต่ได้ลองใช้น้องเขาก็ใช้อยู่แบรนด์เดียวเลยนะคะทุกคน มูจิเนี่ยเป็นอะไรที่แนะนำมาก ความลักษณะของ กระดาษเช็ดแว่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นกระดาษที่เราจะฉีกกันได้ง่ายๆนะ มันมีความเหนียว แล้วก็แผ่นหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมาก คือจนกว่ามันจะเลอะเทอะค่ะทุกคนก็ถึงจะทิ้งไปเนาะ ในหนึ่งห่อแบบนี้นะ เขาจะมีจำนวน 14 แผ่น ซึ่งมันเดือนนึงเราก็ยังใช้ไม่หมดห่อเลยนะคะ มันคุ้มค่ามากจริง แล้วก็เวลาที่แว่นเราเลอะเทอะคราบอะไรก็ตามแหละ คราบเหงื่อหรือว่ามือเราไปโดนตัวแว่นตัวเลนส์ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้เนี่ยเช็ดแป๊บเดียวเองนะทุกคน ก็คือแบบ แว่นกริบมาก ซึ่งกระดาษเช็ดแว่นอันนี้ก็ใช้ได้กับแว่นกันแดดด้วยนะคะ ชอบมากๆ ต้องมีนะ ต้องมีจริงๆสำหรับใครที่ชอบใส่พวกรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถุงเท้าที่เป็นแบบถุงเท้าสั้นแบบนี้นะคะทุกคน ของมูจิเขาก็มีเหมือนกันนะ ซึ่งอันเนี้ยราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ 4 ชิ้นราคาแค่ 250 บาทเท่านั้น ซึ่งเรามองว่ามันคุ้มนะ แล้ววัสดุของเขาเนี่ยก็คือดีงามมากจริงๆนะทุกคน อันเนี้ยจะเป็นถุงเท้าที่เป็นในลักษณะที่เป็นแบบถึงแค่ตัวตาตุ่มเนาะ ก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาพับ แล้วก็ใส่ได้สบายจริงๆ การระบายอากาศเนี่ยของเขาก็จะ กลางๆ ไม่ได้ระบายอากาศดีมากเวอร์เนาะ เพราะว่าลักษณะเส้นใยของเขาก็มีความถักทอที่มีความหนาและก็คงทนนะคะทุกคน อันนี้เราก็ชอบมากๆ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็คือเจ้ากระเป๋าผ้าใบนี้นี่เองค่ะ ถ้าใครได้ติดตามใน Facebook หรือว่าใน IG ของเราก็จะได้เห็นน้องเขาแล้วนะ ซึ่งเป็นกระเป๋าผ้าที่เราใช้คุ้มค่ามากๆ เวลาที่ออกไปไหนที่ต้องแบบ พกพานั่นนู่นนี่แล้วก็จะใช้น้องคนนี้ค่ะ กระเป๋าใบนี้คุ้มค่ามากๆ ราคาของเขาก็เบานะคะทุกคน 290 เท่านั้นเอง ในการใช้วัสดุของเขาเนี่ยก็คือเป็นพวกผ้าฝ้ายเนาะ แล้วก็ตัวหูจับของเขาเนี่ยก็คือแน่นหนามาก รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ อันนี้จุใจมากจริงนะคะ ด้านในก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นกระเป๋าช่องเล็กๆ เป็นลิ้นๆแบบนี้ให้เราเอาไว้ได้ใส่ของจุกจิก จะได้หยิบได้สะดวกสะดวกนะคะทุกคน ลักษณะของเขาจะเป็นสีแบบเป็นคล้ายๆผ้าด้ายดิบเนาะ ซึ่งเป็นสีแบบธรรมชาติ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีกระเป๋าช่องเล็กๆ 2 ช่องให้เราได้ใส่อุปกรณ์ที่เราจะสามารถหยิบใช้ได้อย่างสะดวกนะคะ ชิ้นเนี้ยคือแบบพกพาง่ายมาก ถ้าใครเป็นแม่บ้านสายแม่บ้านก็พกไปตลาดก็โอเคนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าผ้าที่สามารถซักได้นะคะ ตัวหูจับก็ไม่เจ็บมือด้วยนะ ไม่ว่าเราจะใส่ของจุแล้วก็หนักแค่ไหนอะค่ะ มันก็ไม่เจ็บมือ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากจะถือก็สามารถใช้ในการสะพายไหล่ได้ ก็ดูดีเลยค่ะทุกคน เราจะชอบใช้เวลาที่เราเอา iPad ไปทำงานข้างนอกเนาะ มันเป็นสีเรียบๆที่สามารถใช้กับทุกๆชุดที่เราใส่ในวันนั้นได้นะคะ ก็แนะนำแหละอยากให้ทุกคนมีเลยนะ มันคุ้มมากจริงๆนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นไอเทมของมูจิที่เราอยากเอามาให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะทุกคน ราคาก็ไม่ได้แรงเนาะ แล้วก็ถ้าใครใช้ไอเทมไหนของเขาอยู่ แล้วก็อยากจะเอามาแนะนำเราบ้างเนี่ย เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะ เผื่อว่าเราจะไปซื้อตามมาใช้บ้าง แล้วก็ถ้าใครใช้ชิ้นไหนแล้วชอบเหมือนกัน ก็เอามาพูดคุยกันตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review นะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเวลาที่เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ